อ่ะ มาเรื่องของ วี เอ อาร์ บ้าง ตีเส้นไม่ตีเส้น
ฟุกอ่ะให้ฟุกเลย
มีอะไรพูดไหม อ่ะ ให้ผมใช่ไหม
พี่พี่ ให้ฟุกเลย เดี๋ยวพี่ช่วยเสริมพี่พี่พี่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกติกากลัวพลาด
อ่ะ โอเค ได้ คือผมอะ ตอนเนี้ยเรื่องกติกาเนี่ย จะ จะเป็น จะเป็น จะเป็นเรื่องรองแล้ว ทุกท่านทุกคนครับ
อืม
เรื่องเนี้ย อย่างที่เหมือนที่คุณอดิศรเม้น เม้น เม้นตอนต้นตอนเราเข้าไลฟ์ใหม่ๆว่าผมพูดเรื่องนี้มา มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยเรามี วี เอ อาร์ใหม่ๆนาน
ใช่ต้องบอกต้องหวังฟุกนี่แหละวะ
นาน นานมาก คือหนึ่งคืออะไรไหมพี่ธงทุกท่านฮะ คือ วี เอ อาร์ ที่เราใช้เนี่ย กับ กับการถ่ายทอดสดกับภาพที่มีออกมาเนี่ย มันไม่เคลียร์พอไม่ชัดพอมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกเลยนะ มันไม่เคลียร์พอไม่ชัดพอมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เราใช้จนถึงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ข้อต่อมาคือมัน มัน มันยังเป็นสิ่งที่ผมก็ยัง ยังสงสัยอยู่ แล้วก็ยังแบบ <tsk> อยากให้ อยากให้ปรับตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆอะนะ คือ เอ่อ การสวิตช์ภาพของการดู วี เอ อาร์ กับการสวิตช์ภาพการถ่ายทอดสด มันไม่ซิงก์กัน มันไม่ซิงก์กัน คือหมายความว่าที่เรากำลังคุยว่า ว่า วี เอ อาร์ ไม่มีเส้นน่ะ คือจริงๆแล้วในห้อง วี อาร์ เขามีเส้นไงพี่
เออ
อ่า คือในห้อง วี อาร์ มีเส้น
ครับ
แต่พอตัดออกมาถ่ายทอดสดแล้วไม่เอาเส้นอันนั้นมาให้คนดูแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
แต่ก็เสร็จ จริงๆเอาออกมาให้ดูได้ด้วยใช่ไหม
เอาออกมาให้ดูได้แต่วิธีการในการที่จะสวิตช์ออกมาไม่ซิงก์กัน
เออ
เพราะว่ามันเดินทางกันมาคนละเส้นพี่
เออ
คือ คือถ้าสมมติว่าจอ select ของฝั่ง วี อาร์ ที่ส่งสัญญาณมาไม่ได้ select ภาพที่มีเส้นออกมาเนี่ย ฝั่ง switcher การถ่ายทอดสดการออกอากาศก็เลือกภาพนั้นมาออกไม่ได้
อืม
คือประมาณว่าตอนนี้ไอ้เทคโนโลยีหรือว่าเรียกว่าอะไรระบบหลังบ้านสายเสยต่างๆนานาที่มันที่มันซิงค์อะไรกันอยู่เนี่ย มันไม่ไปเป็นเนื้อเดียวกัน คือถ้ามันไปเป็นเนื้อเดียวกันหมายความว่าถ้าจอ
อืม
วี อาร์ อ่ะปุ๊บส่งภาพนี้ปั๊บแล้วก็สวิตช์ต่อ คนดูก็จะได้เห็นเส้นแล้วไงพี่นึกออกปะไม่ใช่ว่าไม่มีเส้นนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาดูภาพ คือ คือไม่ใช่ว่าเขาดูภาพ อ่า ภาพล้ำหน้าไม่ล้ำโดยที่ไม่มีเส้นนะครับพี่ แต่เขาดูโดยมีเส้น
อ๋อเขาดูมีอืม
มี แต่เส้นนั้นน่ะ ไม่ได้ส่งมาให้คนดูถ่ายทอดสดดูแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอะเรื่องแรกที่ผมตั้งคำถาม
ใช่มันไม่เคลียร์
เออ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายคนดูก็ต้องมาตีกันใน ในออนไลน์ไงพี่ มันเพื่ออะไรอะ
ตีกันเต็มเลย
มันเพื่ออะไรเพราะ
เออใช่
เพราะถ้าพี่ธงพูดกำลังพูดว่าชุดข้อมูลก็เหมือนกันอีกอะ สมมุติว่าผมเป็นกองเชียร์ทีม เอ พี่ธงเป็นกองเชียร์ทีม บี อะ
ครับ
ผมกับพี่ธงจะเชื่อเหมือนกันไหมกับภาพที่มันมีออกมาพี่
ไม่ทางไม่มีทาง
เอา เอาคู่เอาเอาเอาคู่บุรีรัมย์กับชลบุรี ผม ผมกับพี่จะ จะ จะ จะเชื่อเหมือนกันไหมอะ เมื่อไม่เหมือนกันสิ
มัน
ถูกเปล่า
ไม่เหมือนกัน มันมีความหวัง มันมีความรัก มันมีความศรัทธา
อา ถูกครับพี่
ชุดข้อมูลที่แตกต่างกันไม่เหมือน
แล้วภาพถ่ายทอดสดไม่เคลียร์ ไม่ ไม่ยักกะเคลียร์ให้ผมเห็นอะ นึกออกเปล่าพี่ คือ
ครับ
อะ ดูตามสายตานี่ผมว่าตรง ๆ เลยนะ ดูตามสายตาคือศุภชัยอะเหลื่อมไงพี่ ถูกเปล่า ดูตามสายตาสุศุภชัยเหลื่อม
อาใช่
อา แต่ภาพที่ตีออกมาปรากฏว่า เขาก็บอกว่า เพราะว่าปลายเท้าของผู้เล่นชลบุรี มันมีปลายเท้าอยู่ มันเลยทำให้ศุภชัยไม่ล้ำ คำถามก็คือว่า
อืม
โอ้โฮ ผมจะทำใจเชื่อได้ยังไง ในเมื่อเส้นก็ไม่มีให้ผมเห็นน่ะ ใช่เปล่าพี่ถูกเปล่า
เออ
เออ ถูกเปล่านี่ไม่ได้พูดตรง
อาๆ
ๆ นะ ผมจะทำ ผมจะเชื่อได้ยังไงในเมื่อเส้นก็ไม่มีให้ผมเห็น แถมมุมที่เห็นก็ไม่ใช่มุมที่ผมจะเชื่อได้อีก อะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วสุดท้ายแฟนบอลทั้ง สอง ทีมก็ต้องมาตีกันในโลกออนไลน์ มันคืออะไรอะพี่ ผมว่านี่ไม่ใช่เรื่อง
อืม
ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องถูกต้องอะ แล้วมันเป็นแบบเนี้ยมาหลายปีแล้ว
อืม
นี่เรื่องเดิมนะ ต้องบอกว่าเรื่องเดิมไม่ใช่เรื่องใหม่นะพี่ ทุกท่านนะครับ
เรื่องเดิมอือ
และแถมคู่อะไรนะ
ๆ ๆ
คู่เมืองทองมั้ง เมืองทองโคราช
เมืองทองโคราชก็เป็นเหมือนกัน
เหมือนกัน ไม่มี ไม่มีเส้นขึ้นมา
อืม
แล้วก็คือมัน มันดูยากไปหมดอะพี่ มันดูยากไปหมด แล้วข้อต่อมาคือผมตั้งคำถามต่อว่า ถ้าตีเส้นขึ้นมาล่ะ Margin <tsk> เรียกว่าอะไรดี ไอ้ ไอ้ความห่างระหว่าง หรือความหนาของเส้น ความหนา ความหนา ความบางของเส้น ผมจะเชื่อเส้นนี้ได้มากแค่ไหนครับ
อืม
ที่วัดปลายเท้ากันน่ะพี่
เออความหนาความบางของเส้นอีกนะ
เออ
<coughs>
เรา เราเชื่อเทคโนโลยี วี อาร์ ของเราเนี่ยได้แค่ไหนกับความหนาบางของเส้น ต้องตอบตรงนี้กันให้ได้ก่อน เออ <chuckles> เรา เราเชื่อได้มากจริง ๆ ใช่ไหมว่า ลูก เอ่อ ที่โคราชโหม่งเข้ากับวันเมืองทองเนี่ยล้ำจริง ๆ กับความหนาบางของเส้น
อืม
ถ้าจะวัดแบบยิบแบบพรีเมียร์ลีก เพราะพรีเมียร์ลีกมันคอมเขาละเอียดกว่าเรานี่พี่ คอมเขาดีกว่าเราใช่เปล่า
อืมครับ
แต่ของเราอะนิ้วจิ้มปุ้ง แล้วก็เลื่อนเส้น ก็คือของเราเนี่ยจิ้ม จิ้มปึ้ง แล้วเส้นมันถูก คาลิ ถูก ถูกคำนวณไว้แล้วพี่ เขาก็เลื่อน เลื่อน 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 เนี่ยมัน มันมีแค่การเลื่อนแค่นั้นพี่ มุมฉากก็ไม่มี
อืม
พี่ธงมุมฉากก็ไม่มี มุมที่ตั้งขึ้นแบบพรีเมียร์ลีกก็ไม่มีที่มันจะมาเช็คอะ เพราะอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเช็คว่าเช็คที่อ่ะส่วน ส่วนตรงนี้อ่ะโด่งออกมาสุดนู่นนี่นั่นมันเช็คได้ไงพี่ มันตั้งเส้นขึ้นมาได้ แต่ของเรามันไม่มีเส้นตั้งไง แล้วไปตอบได้ยังไงอะ
อืม
<chuckles> ผมไม่ได้เจาะจงคู่ไหนนะ คือเพราะว่าทุกคู่เป็นอย่างนี้หมด
ครับ
แล้วเราจะไปตอบกันได้ยังไงว่าส่วนไหนคือส่วนที่โด่งออกมาที่สุดจากลายอะ สุดท้ายมันจะต้องย้อนกลับไปหาเส้นสมัยยุคแรกของ วี อาร์ เพราะ เพราะบ้านเราเป็น วี อาร์ ยุคเดิมนะ เรา เราไม่ได้เป็น วี อาร์ ยุคใหม่นะพี่ เราเป็นเรา
ทุกวันนี้เหรอครับ?
ตั้งแต่วันแรกที่ทำจนถึงวันนี้ก็คือของเดิมพี่ มันคือเส้นเส้นเดิมเท่านั้นเนี่ย
อืม
เส้นที่ ที่คำนวณขึ้นมาตั้งแต่สมัยผมทำนะ
ครับ
คือเส้น เส้นเส้นเดิม เส้นมุมตั้งมันไม่มี แล้วมันจะไปตอบได้ยังไงล่ะพี่ว่า ว่าอันไหนมันเลยมาจากกันน่ะ
อืม คือใช้วิจารณญาณอีก
มันก็คือวิจารณญาณถูกเปล่าพี่ เพราะว่ามัน มันเส้น
ใช่
เส้นเสร็จต้องเอาตาดูนะ <chuckles>
อืม
อืม แล้ว อา นั่นเรื่อง นั่นเรื่องหนึ่ง แล้วเรื่องต่อมาคือแถมไม่โชว์เส้นมาให้คนดูอีก
เออ ถ้าโชว์เส้นมาอย่างน้อยก็ยังเห็นเส้นอะ ยังดูด้วยสายตากันได้
เออ อา แล้วสุดท้ายก็ไอ้เส้นที่มีมาก็ปล่อยออกมาทีหลังแบบ unofficial มีมือถือหนึ่ง
อืม
เครื่องจากใครก็ไม่รู้ ผม ผมไม่ทราบตอบไม่ได้
อืม อืม
ตอบได้ก็ไม่ตอบเหมือนกัน
อืม อืม
เอามือถือไปถ่าย แล้วก็เสร็จแล้วก็ทุกเกมก็เป็นอย่างงี้ตลอดว่า นี่ไงเส้นก็มีอยู่ มันเป็นภาพ unofficial อะ
อืม
แล้ว
เออ
ทาง ทางไทยลีกหรือผู้
ใช่ ๆ ๆ
ทางไทยลีกหรือผู้ที่เกี่ยวข้องปล่อยให้ภาพ unofficial ออกมาอย่างนั้นได้ยังไง คุณก็ต้องไปตั้งกฎนะ
อืม
คุณ ทีมงานคุณจะไปถ่ายภาพจาก จากบนจอนั้นไม่ได้นะ มันของ unofficial ยิ่งปล่อยมายิ่ง drama เข้าไปอีก
เออ
เพราะภาพที่เราเห็นว่าตีเส้นออกมาจากข้างในอะ เป็นมือถือ snap ออกมานะ
เออ ใช่ ๆ ๆ ภาพไม่ชัด
ที่มี สิบหก มม. Ref อะไรสักอย่างอะ มันคือกล้องมันคือ
เออ ๆใช่
มันคือกล้อง Goal line left Goal line ซ้าย
อืม
แล้วเอามือถือถ่ายออกมา
อืม
แล้วมัน unofficial อะ สุดท้ายคนก็เอาภาพนั้นมาแชร์ต่อ
อืม
ๆ กัน แล้วก็ตีกัน นี่ไงเส้นมาจากห้อง วี เอ อาร์ อ้าว
อืม
นะพี่ <chuckles>
อืม
สุดท้ายเป็น unofficial ต้องมาตอบคำถามสังคมอีก ให้สังคมตีกันกลับไปกลับมาอีกตอนเนี้ย
อืม
เออ มัน มันตลกอะ <chuckles> มันตลกอะ ผมว่า ผมว่าทุกอย่างมันควรออกมาจาก Official ทางไทยลีกต้องออกมาแถลง ต้องมีคลิปแบบสมัยก่อน อย่างในการ Referee ของ ของไทยลีกต้องมีออกมา คือไม่งั้นคนมันตีกันดิพี่
อืมต้องออกต้องออก
พี่พี่ธงก็เชียร์ทีมพี่
อืม
ผมเชียร์ทีมผมอะ
ใช่
แล้วภาพมันไม่ ภาพมันไม่สื่อตั้งแต่การถ่ายทอดสดอะ จะเก็บไว้ดูคนเดียวทำไมอะ
อืม
<chuckles> ถ่ายทอดสดให้คนดูเป็นล้าน ก็ต้องให้คนดูดูสิ ใช่ไหมพี่
เออ ใช่
ครับ นั่นแหละ
งั้นก็ไม่ต้อง วี เอ อาร์ ขึ้นมาหรอก ก็นะ เออ ไม่ต้องมาเลยเออ
<chuckles> นั่นแหละ เออ นั่นแหละ มัน มันคือสิ่งที่ ที่ผมอะ ผมสงสัยมาตั้งนานแล้วนะ สงสัยว่าทำไมถึงเรื่องแค่นี้ถึงทำไม่ได้มาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้ว ตั้งแต่ใช้ วี เอ อาร์ กันมา
อ่ะพี่พี่ขอยกมือขอคอมเมนต์นิดหน่อย
อืม อา ๆ ครับ ๆ
คุณภาพเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินห้อง วี เอ อาร์ มีโอกาสเอนเอียงไหม เลือกให้ดูภาพนี้ ไม่เลือกให้ดูภาพนี้
ผมให้คอมเมนต์นี้ไม่ได้ครับ <chuckles> ผม
ให้คอมเมนต์นี้ อ่ะผ่านจบผ่านไป
ผ่าน ผมผมอะผ่าน ผม อันนี้ อันนี้นอกเหนือจากการที่ผมจะพูด ผมพูดแค่สิ่งที่มันเป็นแฟกต์
เฮ้ย
เท่านั้น
เอ้ย พี่ไม่น่าถามเลยว่ะ ฟุกจะตอบได้ยังไงวะ เออ ขอโทษ ขอโทษ กูถามทำไมเนี่ย เออบ้า
<chuckles> ผม ผม ผมพูดในสิ่งที่มัน
ตอบได้ก็โดนเลย เออ
ผมพูดเป็นสิ่งที่มันเป็น แฟกต์ เท่านั้นพี่ธง ผมไม่พูดเรื่องเกี่ยวกับอย่างงี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ขอโทษนะ ขอโทษคอมเมนต์นี้ด้วยนะ นะครับ
ถูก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 
เนี่ย ผมพูดสกริปต์นี้นะ มาไม่รู้กี่ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ True Vision ถ่าย เพราะระบบ วี อาร์ กับการถ่ายทอดสดแยกกัน แล้วมันไม่
ครับ
sync กัน พอไม่ sync กัน แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรที่ถ่ายทอดสดแล้วคนดูไม่เคลียร์
อืม
อะไรอย่างงั้นน่ะ เออ นั่นแหละพี่ นี่คือ
ใช่ใช่
นี่คือ VAR ทั้งหมดที่ผมอยากพูด แล้วก็จะ ผมก็ยังพูดเรื่องเดิมอีก ก็คือผม ไอ้ ไอ้เรื่องว่า ไอ้เท้าอยู่ลึกกว่า ตัวศุภชัยอยู่ใกล้กว่า ไกลกว่า ผม สำหรับผมไม่ใช่ประเด็นเรื่องนั้นน่ะ ประเด็นเรื่องนั้นคือถ้าเทคโนโลยีเราดีพอ
อืม
และเราสื่อสารออกมาให้คนดูเป็นล้าน ผมตีให้เป็น สิบ ล้านของประเทศนี้ที่ดูไทยลีกอยู่ มันก็เคลียร์แล้ว แต่นี่มันไม่เคลียร์ไง พอไม่เคลียร์เสร็จดันเอามือถือมา
อืม
snap จากจอภาพนิ่ง เอามาปล่อยลงในโซเชียลเถียงกันตายอีกหลังจบเกม
เออเออเออ
เออ ครับผม จริงไหมอะ
เอออ่ะอันนี้พี่ได้ประเด็นก็คือภาพที่ออกจาก Official จากเพจมาแม่งเป็นภาพภาพถ่ายจากมือถือจริงด้วยฟุกทำไมไม่ทำให้เป็นกิจลักษณะ
มัน ไม่ ไม่มีอันไหนเป็น Official เลยพี่ ไม่มี Official
เหรอ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี มันคือมือถือ หนึ่ง อันที่ snap ออกมาจากห้อง ทางไทยลีกคุณก็ต้องไปตั้งกฎแล้วนะ
อืม
คุณจะ เฮ้ย คุณจะเอามือถือมา snap ออกมาไม่ได้
อืม
เออ แล้วยิ่งไปสร้างความสับสน คือ คือมันยิ่งไปกันใหญ่ เพราะมันต้องออกจาก Official Official ต้องเป็นคนพูด มันไม่ใช่ Official
อืม อืม
เออ ใช่ไหมพี่ <chuckles>
ถูกชัดเลย
แล้วคือกลายเป็นว่าเราก็ต้องมาตีกันหลังเกมอีกอะ
ชัดเลย
ในเพจนู้น เพจนี้ เพจนู่น เพจนี่ เพจนั่น ตีกันหลังเกมอีก
อืม
มันไม่ควรต้องมาตีกันเลย
พูดถูกถูก
มันไม่ควรต้องมาตีกันเลยพี่
พูดถูกมากอันนี้เพิ่มประเด็นคือเอามือถือเอาออกมาเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยเออใช่ไม่
เออ
official เออไม่ official
เออ ไทยลีกคุณต้องไป คุณต้องไปคุยว่าในห้องนั้นใครเป็นคนถ่าย แล้วคุณถ่ายทำไม คุณปล่อยออกมาทำไม
อืม เพื่อวัตถุประสงค์อะไร
เพราะ หน้า หน้าที่คุณไม่ใช่หน้าที่ต้องมาปล่อย
อืม
หน้าที่คนปล่อยคือไทยลีก คือ Referee Thailand นู่น ถูกเปล่าพี่
อืมเออ
แล้วเขาต้องมาสื่อสารกัน
เออ
ใช่ไหม
อืม
แล้วคราวนี้คือจบเกมชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ผมบอกทีมงานในกลุ่ม Fook Family ผม น้อง ๆ ทีมงานบอก "เฮ้ย เรื่องนี้พักไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะมีภาพนี้ออกมา" แล้วแม่งออกมาจริง ๆ พี่
อืม
เออ ผมบอกน้องว่า "เฮ้ย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยมันจะมีภาพเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีเส้นออกมา" แล้วมีจริง ๆ
อืม
<chuckles> จริง <chuckles>
อืม
นั่นแหละ คือผมแบบ ผมพูดเสียงดัง ๆ วันนี้ก็คือว่า เฮ้ย มัน เรา เราตีกันในเรื่องที่เราไม่ควรตีอะ คือถ้า ถ้าตอนถ่ายทอดสดอะ
ครับครับ
มันเคลียร์ตั้งแต่ถ่ายทอดสดอะมันจบแล้ว อืม ครับผม แล้ว แล้วถ้าไม่เคลียร์ ถ้าสมมุติว่าภาพที่เอาขึ้นมาแล้วไม่เคลียร์ แล้วกรรมการจะตัดสินทางไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ว่ากันไป อะไรราว ๆ นี้แหละครับ ราว ๆ นี้แหละครับที่ในมุมผมนะพี่ธง
ครับ
ในมุมผม ผมรู้สึกประมาณนี้
เออ
มุมพี่ล่ะ?
ไม่ผิดหวังที่ได้ฟังจากฟุก
อืม
เพราะเพราะพี่มีความรู้สึกว่าฟุกจะให้ข้อมูล เป็นความจริงและก็ตรงที่สุดพี่เลยจะมาฟังจากฟุกนี่แหละ
อืม
อืม
อืม ครับผม
อืม
ครับ อะไรอย่างงั้นครับ ก็ ก็หวังว่าถ้า ถ้าได้ ผมได้พูดครั้งนี้อีกครั้งนี้ ถ้าสื่อสารออกไปได้ หรือว่าใครที่ดูไลฟ์อันนี้อยู่ก็ฝากกระจายต่อแล้วกันครับว่า
อืม
เอ่อ คนถ่ายทอดสดอะ หมายถึงว่าคนถ่าย คนดูถ่ายทอดสดเป็นแสนเป็นล้านอะ เราอยากสื่อสารตรงนี้ไปหาเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในห้อง วี เอ อาร์ อย่างเดียว มันต้องสวิตช์ออกมาได้สิ
อืม
เครื่องตั้งแพง มันต้องสวิตช์ออกมาได้
เออทำไมเอาออกไม่ได้วะ
เออ นี่มันถ่ายทอดสดบอลเป็นมรรคเป็นผลนะ
เออ ด้วยความคลางแคลงใจคนมันเคลียร์
ทำทีมกันเป็นล้านบอลเป็นมรรคเป็นผล มันต้องสวิตช์ออกมาให้คนดูได้ จะเก็บไว้ดูในห้อง
แล้วพี่เตี้ยก็ไม่ต้องมา พี่เตี้ยจะได้ไม่ต้องมาสัมภาษณ์หลังเกมแบบนั้นด้วยค้างคาใจ
เออก็ใช่ไงพี่ ก็ใช่ไงพี่
จบไปเลย
ก็เนี่ย เออ ก็จบไป
เออ
อา เห็นเส้นแล้วจะ อ๋อ ขา มันมีขาผู้เล่นชลบุรีอยู่ว่ะ
จบไป
อะไรอย่างเงี้ย
ความใจร้อนอะไรก็หาย
ใช่เปล่าพี่
ๆ กันไป เออ
ก็จะได้ เอ่อ จบกันไป อ๋อ เออ จริงว่ะ แม่งมีตัวนี้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะได้เป็นอย่างนั้น คราวนี้ไม่เป็นสิ จบเกมยิ่งร้อนยิ่งเดือดสิ เพราะไม่เคลียร์สักที
ใช่ถูก
อืม
เออ
ครับผม อะไรอย่างงั้น
เออ
ครับ ก็ ก็ผม
ใช่
ผมคิดอย่างงั้น ผมคิดอย่าง ผมรู้สึกอย่างงั้นนะ เพราะว่ามันเป็นตั้งแต่ปีแรกที่ใช้
ครับ
วี เอ อาร์ แล้ว เพราะว่าภาพจากห้อง วี เอ อาร์ ไม่ sync ไปกับทีม Switcher ของการถ่ายทอดสด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน วิ่งกันคนละเส้น
ครับ
ภาพมันไปกันคนละเส้น
ครับ
แล้วสวิตช์ไม่ sync กัน
ครับ
ครับผม อะ ราว ๆ นี้ครับ จบ หมดครับผม วี เอ อาร์ พูดเท่านี้ครับผม
ครับ